بیست و پنجاه ریخته احتمالاً.
ฮัลโหล ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้พ่อบ้านมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง เบลก็ขอตามมาด้วยนะทุกคน พ่อบ้านไปไหนเบลก็ไปด้วยนะช่วงนี้ วันนี้ก็เลยจะพาน้องอดินไปซื้อรองเท้าด้วย เพราะน้องอดินบอกว่ารองเท้าที่หนูใส่เวลาออกมาข้างนอกอะ อากาศมันหนาวมันเย็นเท้ามากเลย วันนี้พ่อบ้านก็เลยจะพาน้องอดินไปซื้อรองเท้าที่ตลาดนะทุกคน ก็เลยขอติดตามมาด้วย พ่อบ้านก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแวะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปเนาะ ลีลาแท้เนาะ คันเว้าเรื่องไปช้อปปิ้งนี่เนาะ ลีลามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อน มานู่นมานี่ก่อนกว่าจะได้ไปทุกคน นี่ต้องรอพ่อบ้านนั่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกว่าจะเสร็จนั่งก็คุยโม้กับคนเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง โอ้โห คุยโม้อยู่นั่นแหละไม่รู้จะได้ไปเมื่อไหร่เนาะ ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องอยู่นานเป็นยี่สิบนาทีเลยนะทุกคนกว่าจะได้ไปช้อปปิ้งเนาะ ถ้าพูดเรื่องไปช้อปปิ้งเนี่ยพ่อบ้านนางก็จะลีลา แต่ว่าก็พาไปอยู่แต่ว่าก็ลีลานิดนึงเนาะ ก็เป็นคอนเซปต์ของเขานั่นแหละ ร้านเปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่อิหร่านก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน ความจริงก็คือผู้หญิงเขาไม่เดินลงมา อ่า ถ่ายคลิปแบบนี้นะ <laughs> ผู้หญิงเขาไม่เดินลงมาดูนะ เขาจะนั่งอยู่ในรถเฉยๆ แต่ให้สามีลงไปดูอะไรแบบนี้นะ แต่ว่าเบลก็มาถ่ายคน คนที่เขาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเห็นเราแบบเดินมาถ่ายอย่างเงี้ยเนาะ เขาก็งงเลยว่าทำไมผู้หญิงเดินลงมา เพราะในความจริงก็คือผู้หญิงเขาไม่ค่อยเดินลงมา เพราะน้ำมันเครื่องมัน มันดำๆใช่ไหม เขาไม่ชอบ ผู้ชายเนาะทุกคนเขาก็ดูแลรถแบบนู้นแบบนี้ เรื่องรถเขารู้จักหมดเนาะ น้ำมันคงน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนกันบ่อยมาก เบลเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันต้องขี่กี่กิโลเมตรมันถึงจะเปลี่ยน เพราะว่านางก็พูดต้องเปลี่ยนขับไปกี่กิโลเมตรเท่านี้เท่านี้นางก็จะมาเปลี่ยนทุกคน เตาแก๊สเตาผิงที่ร้านเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็คือแบบโอ้โห <laughs> สู้ชีวิตมากทุกคนนะก็จะเขาก็จะเป็นเตาแก๊สมันหนาวเนอะทุกคนมันหนาวมากๆเลยนะ มันต้องมีเตาผิงอยู่ข้างในแล้วไม่งั้นมันก็อยู่ไม่ได้มันหนาวจริงๆ ราคาที่พ่อบ้านเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปวันนี้เนาะก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาททุกคน ไม่รู้ที่เมืองไทยเขาเปลี่ยนกันเท่าไหร่เนาะทุกคน ไม่รู้ว่าที่นี่หรือที่เมืองไทยแพงกว่ากันเนาะ ที่ร้านก็ประมาณห้าร้อยบาท แต่ว่าเบลเห็นเพื่อนๆหลายคนใน เฟซบุ๊ก เบลอย่างเงี้ย เวลาเขามีรถยนต์เขาจะไปเข้าศูนย์เช็คเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าที่อิหร่านเบลไม่ค่อยเห็นพ่อบ้านไปศูนย์ นางอาจจะไปนั่นแหละ แต่ว่าเบลก็อยู่แต่บ้านไง ไม่ได้ค่อยได้ไปไหน เพราะนานๆจะออกมากันที วันนี้ก็ขอมาด้วยนะถึงให้มา เพราะทุกทีถ้าไปแบบพวกร้านซ่อมรถหรือว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรแบบเนี้ย ก็จะไม่ค่อยให้ผู้หญิงไปด้วย พ่อบ้านนางก็จะไปเองไปทำเอง แต่วันนี้เบลขอมาด้วยพ่อบ้านถึงให้มานะทุกคน แต่ถ้าเป็นร้านพวกซ่อมรถพวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแต่พวกผู้ชาย มีแต่ผู้ชายเยอะๆอย่างเงี้ยที่อย่างเช่นที่ทำงานอย่างพ่อบ้านอย่างเงี้ยมันก็จะมีแต่ผู้ชายก็ผู้หญิงไม่ค่อยไปส่วนมากก็จะเป็นแต่ผู้ชายเยอะๆมันมีผู้ชายเยอะใช่ไหมพ่อบ้านก็ไม่อยากให้ไปเพราะนางเวลานางจะไปพวกซ่อมรถไปเกี่ยวกับรถอย่างเงี้ย นางก็จะไปคนเดียวนางก็ไม่ให้เราไปด้วยทุกคนเบลขอมาด้วยนะถึงให้มาวันนี้ก็จะมาเดินตลาดทุกคนมันก็จะเป็นตลาดใหญ่ๆเลยนะที่มีร้านขายของเยอะแยะมากมายมีเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าแฟชั่นแฟชั่นหน้าการนงกันหนาว มีหมดผ้าคลุมเดินแบบโอ้มันยาวเดินลงไปเป็นกิโลกิโลเลยนะทุกคนเราเดินลงไปเลยได้เลยมันก็จะมีร้านขายของอยู่สองฝั่งข้างทางมีทุกอย่างทุกคนมีพวกผู้เสื้อผ้าเครื่องสำอางเครื่องสำอางอย่างเงี้ยมีหมดมันก็จะเป็นตลาดใหญ่ๆเลยนะตรงนี้ผ้าคลุมก็สวยมากแต่ว่าราคาก็คือโอ้ยลมแทบจับทุกคนกางเกงตัวเล็กๆอ่ะของน้องอนาเนาะกางเกงใส่กันหนาวใช่ไหมมันจะเป็นเหมือนกางเกงยีนแล้วก็มีซับอยู่ข้างในให้แบบเป็นเหมือนขนแกะนุ่มๆอ่ะนั่นแหละตัวละสามร้อยห้าสิบเกือบสี่ร้อยป๊าดบ่ได้มาย่างตลาดโดนคือแพงแท้ แพงมากทุกคนก็เลยเดินมาเจอร้านรองเท้าตรงนี้ก็คือรองเท้าสีดำคู่นี้น่ารักมากแต่ว่าเบลชอบสีชมพูมากกว่า สีดำส่วนมากอิหร่านเขาจะชอบใส่แต่ให้เด็กจะใส่แต่สีดำเด็กๆมันก็ต้องสีชมพูไหมอ่ะ ก็เลยซื้อให้น้องอดินไปคู่หนึ่งนะทุกคนรองเท้าสีดำคู่นี้เนาะก็ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะรองเท้าคู่นี้เนาะมันก็ไม่แพงหรอกถ้าเป็นรองทงรองเท้าแต่ว่ากางเกงก็คือมันโอเวอร์เกินจริงไปอ่ะคู่ตัวหนึ่งตัวเล็กๆเองตัวละสี่ร้อย สามร้อย สี่ร้อยตายประเทศไทยยังมีนะแบบว่าราคาถูกๆใช่ไหมก็เออร้อยกว่าบาทร้อยเก้าเก้าอย่างนี้เนาะอันนี้ก็คือโอ้ยเกินจริงมากราคาตลาดนัดอะไรจะมาสี่ร้อยห้าร้อยไม่ไหวไม่ไหวไม่เหมาะสมกับอีแจ๋วมากทุกคนมาเดินตลาดทั้งทีก็กะว่าจะถล่มเงินผัวสักหน่อยทุกคนเห็นราคาสินค้าแล้วก็โอ้ไม่ไหวก็ซื้อให้แต่ลูกก็พอเนาะสงสารพ่อบ้านนางเพราะว่าวันสองวันที่แล้วเราก็ไปห้างมา เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมาตลาดตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวก็ซื้อรองเท้าให้ลูกอย่างเดียวตอนแรกก็ว่าจะซื้อให้น้องอนาด้วยนะมันเป็นรองเท้าสีดำใช่ไหมแล้วชุดน้องอนามันเป็นสีชมพูแล้วเบลบอกก็เป็นคนชอบสีชมพูมากเด็กผู้หญิงอะเนาะใครไม่มีลูกผู้หญิงไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมมันต้องสีชมพูเพราะโลกนี้มันก็คือสีชมพูทั้งหมดเพราะเรามีลูกสาวทุกคนเพราะบ้านนางอยากให้เบลน่ะซื้อสีดำให้ลูกรองเท้าสีดำให้น้องอนาเบลก็บอกว่าไม่เอาจะเอาสีชมพู แล้วที่ร้านนี้ก็คือไม่มีสีชมพูจ้า มีแต่สีดำ แต่สีดำมันเลยนักหนา ก็ต้องมีสีชมพูบ้างแหละ เด็กผู้หญิงมันก็ต้องสีชมพู คือเลือกอะไรเลือกรองเท้าสีดำ ดูดิ ดูชุดสีดำ ดูรองเท้าสีดำ แล้วชุดน้องอนาสีชมพู มันไม่เข้ากันทุกคน มันไม่ได้ มันต้องสีชมพูทั้งหมด พิงค์ มันต้องพิงค์ทั้งหมดเลย มันดูดิ ดูน้องอนาใส่ดิ ทุกคนว่ามันสวยไหม ถ้ามันสวยนะ ทุกคนว่ามันสวยเบลจะกลับไปซื้อ แต่ว่าเบลว่ามันไม่เข้ากันเลย มันสีดำสีชมพูอะไรก็ไม่รู้ แต่ของน้องอดินก็คือลูกชายเบลตอนนี้ก็คือใส่รองเท้าคู่เก่าก็คือ ก็คือเอาใส่ถุงไปแล้ว จะใส่คู่ใหม่จ้ะ ใส่ตั้งแต่อยู่ในร้านกล่องเขาก็ไม่เอา ตอนแรกจะไม่เอาถุงด้วยนะ เท่ เท่มาก หล่อมากเลยลูกจ๋า นึกถึงเมื่อก่อนนะทุกคนเวลามาตลาดเนี่ย เวลาถ้าพ่อบ้านพามาตลาดตรงนี้นะ ถ้ามากับผัวนะ พูดตรงๆเลยก็คือจะแวะเกือบทุกร้าน จะเข้าร้านนู้นออกร้านนี้ไปกระเป๋าไปรองเท้าไปเครื่องสำอาง ซื้อทุกอย่าง everything จริงกับเบลทุกคนตอนนั้นเบลก็ยังไม่มีลูกอยู่กับพ่อบ้านสองคนเนาะ ก็คือไปแวะทุกร้านซื้อทุกร้านพ่อบ้านก็รูดบัตรปื๊ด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 อย่างเดียวก็คือจับจ่ายจ่ายให้เบลอย่างเดียวตอนนั้นก็คือไม่มีลูกเราก็แบบใช้จ่ายสบายนู่นนี่นั่นเราก็ซื้อแบบหลายอย่างเนาะพอมาตอนนี้ทุกคนรู้ไหมก็คือเวลามาตลาดอย่างนี้เบลก็จะไม่ค่อยซื้อแล้วเบลก็จะซื้อแต่ให้ลูกก่อนให้ลูกก่อนให้ลูกก่อนพ่อบ้านก็ยังก็จะถามว่าเอากางเกงแบบนี้ไหมจะได้ไปใส่ที่ไทยมันจะได้แบบใส่สบายไม่ต้องไปใส่แบบใส่กางเกงยีนมันอึดอัดนะก็บอกเบลนะเบลก็ว่าไม่เอาหรอกมีแล้วกางเกงเบลเยอะก็คือตัวเดิมๆตอนนี้น้ำหนักเบลเหลือประมาณหกสิบเจ็ดวันที่เราไปเอาผลตรวจเลือดไปให้คุณหมอใช่ไหมเบลมันก็มีตาชั่งอยู่ตรงนั้นเบลมันก็ตาชั่งฟรีเบลก็ไปชั่งดูตอนแรกเบลหนักเจ็ดสิบห้าเนาะเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกตอนนี้มันเหลือหกสิบเจ็ดกิโลทุกคนมันก็ลดลงมาเยอะมากๆเลยซึ่งถ้าเบลป่วยด้วยแล้วแบบกินข้าวไม่ได้ด้วยมันก็เลยน้ำหนักลงเยอะ เบลก็เลยเอากางเกงที่เบลเคยใส่อ่ะมันที่เบลเก็บไว้ในกระเป๋าเนาะตอนแรกเบลก็ว่าเบลอ้วนเบลใส่ไม่ได้เบลก็ไปเก็บไว้ในกระเป๋าแล้วคราวนี้เบลก็เลยมาลองใส่ดูก็มันก็ใส่ได้เกือบทุกตัวเลยนะทุกคนกางเกงยีนตัวเดิมๆที่เราเคยใส่ได้อะตอนแรกมันใส่ไม่ได้แล้วคราวนี้พอกลับมาใส่อีกทีมันใส่ได้ทุกคนใส่ได้เกือบทุกตัวเลยเสื้อผ้าเบลอะแล้วก็ไม่ได้ซื้ออะไรเลยเบลก็บอกพ่อบ้านว่าไม่เอาหรอกซื้อให้แต่ลูกน่ะก็พอแล้วนะดูไหมเป็นคนดีไหมเป็นแบบรักผัวอะไรอย่างงี้ไงเป็นคนดีแล้วก็บอกว่าไม่ได้อะไรนะทุกคนก็เห็นโทรศัพท์ iPhone ก็ชี้ให้ผัวดูนี่ดูดิสวยมากเลยผัวก็แบบไปไปไปผ่านก่อนพักก่อน โทรศัพท์นี่ซื้อรถได้คันหนึ่งทุกคน ซื้อรถมอเอ่อซื้อรถยนต์ที่ประเทศอิหร่านได้คันหนึ่งเลยนะโทรศัพท์ iPhone นะ มันก็จะเป็นรถแบบรถรุ่นเก่าๆหน่อยแต่มันก็ราคาสี่ห้าหมื่นใช่ไหมมันก็สามารถซื้อได้นะที่อิหร่านนะเพราะบ้านโอ้โทรศัพท์อะไร เครื่องละสี่ห้าหมื่นแพงมาก ใจก็อยากได้เกือบทุกอย่างอะทุกคนแต่ว่าเรามีลูกแล้วเนาะลูกต้องมาก่อนเสื้อผ้ารองเท้าอะไรก็ต้องซื้อให้ลูกของของตัวเองก็มีอันเก่ามันยังใส่ได้อยู่ก็ยังใส่เหมือนเดิมเบลกับพ่อบ้านก็แบบเหมือนกันก็ยังใส่ตัวเดิมเหมือนเดิมชุดเดิมไปไหนก็ออกไปชุดเดิมนี่แหละก็ซักแล้วก็ใส่มันก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะเราก็สบายๆก็ แค่ไม่เดินตัวโป๊ออกไปข้างนอกอะมันก็ดีแล้วแหละทุกคนเราก็ซื้อให้ลูกก่อนเนาะให้ลูกแบบน่ารักให้ลูกแบบใส่ตัวใหม่ๆอยู่ตตลอดเงี้ยก็จะซื้อให้ลูกก่อนในความปรารถนาของเบลตอนนี้ปัจจุบันนี้ก็คือเป็นอย่างงี้แต่เมื่อก่อนก็คืออุ๊ยเบลปรารถนาเยอะเบลอยากได้อยากให้ผัวซื้อนู่นซื้อนี่ให้ซื้อโทรศัพท์ใหม่ๆกระเป๋าใบใหม่อยู่ตลอดเวลากระเป๋ามีเป็นสิบใบยี่สิบใบซื้อมาเผาตัวเองนั่นแหละ ไม่คิดหรอกว่าต้องเก็บเงินซื้อบงซื้อบ้านน่ะไม่คิดหรอกคิดแต่อยากได้แบบพวกสิ่งของแบบนี้ปรารถนาอยู่อย่างงี้ตลอดอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคือความปรารถนาของเบลก็คือเบลอยากมีที่ดินมีบ้านมีรถมีเงินเก็บให้ลูกทั้งสองคนเยอะๆอยากมีแบบนี้ในอนาคตข้างหน้าอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นซื้อเสื้อผ้าซื้อกระเป๋าซื้อแบบเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันตามแฟชั่นตามนี้ตลอดเวลาเราเราเวลาเรามีปัญหามามันมันขายได้ไม่กี่บาทแต่ว่าถ้าเป็นพวกที่ดินพวกบ้านพวกรถพวกทองอะไรอย่างเงี้ยมันขายได้เยอะเวลาเรามีปัญหาลูกเจ็บป่วยเนี่ยเราไปขายที่ไหนก็ได้ใช่ไหมล่ะอันนี้ก็คือในความคิดใหม่ของเบลแต่เมื่อก่อนเบลไม่ได้คิดอย่างงี้นะเบลก็จะคิดแบบอุ๊ยอยากให้ผัวซื้อนู่นซื้อนี่ให้ไม่ได้ฟังหรอกว่าผัวพูดอะไรแบบว่าต้องเก็บเงินแบบไหนแบบนู้นแบบนี้เนาะแต่ตอนนี้ก็คือพ่อบ้านก็คุยหลายอย่างแม่แม่แม่ย่าก็คุยหลายอย่างว่าเราต้องแบบนี้เรามีลูกสองคนแล้วนะยิ่งพี่สาวแล้วนะพี่สาวก็คือแบบจะบอกเสมอเวลาที่คุยกันก็บอกว่ามีลูกสองคนแล้วต้องสอนให้ลูกประหยัดสอนให้ลูกแบบว่ารู้จักใช้เงินของลงของเล่นอย่างเงี้ยพี่สาวก็ไม่ค่อยซื้อให้นะทุกคนถามว่าอยากอยากจะซื้อให้ไหมอยากซื้อให้มากๆอยากให้อยากให้หลานเล่นอยากให้ลูกเล่นแต่ว่าพี่สาวก็บอกเลยนะว่าจะซื้อให้น่ะซื้อให้แบบเป็นช่วงเป็นเวลาเป็นวันเกิดเป็นวันนู้นวันนี้อันนี้ค่อยซื้อให้นะแต่ว่าไอ้นี่เห็นไหมรองเท้าน้องอดินก็คือถ้ามันแบบไม่สุดๆจริงๆไม่หนาวจริงๆน้องอดินก็บอกว่ารองเท้าของหนูเวลาออกไปข้างนอกมันมันเย็นเท้าหนูหนูนั่งแล้วหนูเย็นเท้าก็เลยมาซื้อให้ใหม่อันนี้ถึงจะได้ซื้อนะทุกคนถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ถึงจะได้ซื้อในในครอบครัวเบลจะเป็นแบบนี้เลยนะเบลเองก็ นี่แหละอย่างที่เบลบอกเบลปลงได้กับเรื่องนี้เรื่องช็อปปิงเนี่ยเบลก็ตัดออกได้แล้วนะทุกคนเบลก็ ซื้อบ้างนานๆทีมันก็จะเป็นช่วงเวลาเทศกาลหรือว่าวันเกิดพ่อบ้านจะให้ไปซื้ออย่างเงี้ยก็ค่อยซื้อไม่ไม่ ฟุ่มเฟือยไม่พร่ำเพรื่อไม่แบบอุ๊ยทำไมไม่ได้ซื้อวะทำไมแบบต้องอยู่แต่บ้านทำไมได้ใส่แต่เสื้อตัวเก่าเบลไม่คิดแล้วทุกวันนี้ใส่ตัวเก่าก็ใส่ตัวเก่าไม่เป็นไรเพราะว่าชุดที่เราออกอย่างที่เบลบอกชุดที่เราออกไปข้างนอกเราก็มี standby อยู่แล้วชุดเดียวเที่ยวรอบโลกนั่นแหละ standby ไว้ตลอดชุดเดียวเรามีชุดแบบไปงานแต่งงานโอ้สิ ที่ประเทศอิหร่านเขาแบบไม่ได้ เอ่อ แบบว่าคอลเลกชันเรื่องสีขนาดนั้น สีดำก็คือยืนหนึ่งไปได้ทุกงาน จะใส่ไปไหนไปงานศพก็ใส่สีดำ งานแต่งก็ใส่สีดำ เขาไม่ได้ worry เรื่องนั้น เราก็แบบ โอ้ สบาย เราก็มีใส่เนี่ย standby ของเราไว้แล้วหนึ่งชุด แบบ ไปปาร์ตี้กับเพื่อนใช่ไหม เราก็มี standby เที่ยวหนึ่งชุด เราก็คิดว่าเพื่อนน่ะเป็นคนความจำเสื่อมนะ จำไม่ได้หรอกว่าเราใส่ชุดแบบเดิมมาตลอดทั้งปีอะไรอย่างเงี้ย เออ มันไม่เป็นไรหรอกทุกคน มันก็อยู่ความรู้สึกแบบนี้มันอยู่ที่ใจ ถามว่าอยากซื้อไหม อยาก นี่เห็นแบบ โอ้ย เสื้อแบบนี้เป็นหมอลำซิ่งแบบวิบวับวิบวับใส่ที่สนามบินผู้บ่าวอาหรับคงจะมองเยอะแต่ นะ เพราะว่าว่าซื้อไปเดี๋ยวมันก็พังก็คัดนะ ก็พอจะพูดไปเราก็เออไปปล่อยผ่าน เดินกลับบ้านดุยๆ ไม่ได้ซื้ออะไรหรอก เดินดูเฉยๆนะนี่ทุกคน แต่ว่าบางทีก็มีรู้สึกแบบว่านอยไหม ก็มีนอยเหมือนกัน แต่ว่าก็ตัดออกให้มันได้นะ ตัดให้ขาดเรื่องแบบนี้เราจะไม่คิดมาก ถ้ามันจะได้ซื้อจริงๆ มันก็จะมีจังหวะซื้อแน่นอน มันมีแน่นอนจังหวะซื้อ แต่ว่าตอนนี้ก็คือพ่อบ้านบอกว่าวันนี้ซื้อให้แต่ลูกอย่างเดียว ไม่ได้บอกว่ามาซื้อให้เรา <laughs> เราก็เลยกลับบ้านมาก้มหน้าก้มตาเป็นอีเจ๋วทำกับข้าวต่อไป เราอย่าไปคิดมากเรื่องแฟชั่นแฟชั่นเนี่ยตัดมันน้อยให้ขาดทุกคน เพราะว่าเราถ้าถ้าเราอยากจะได้แบบสิ่งของที่มันใหญ่ๆนะ เราใจเราต้องนิ่งนะทุกคน เราจะไปซื้อแบบจุกจุกจิกจิกนี่เงินมันหมดไปใช่ไหม เราต้องแบบว่าเก็บไว้ให้มันได้เป็นก้อนใหญ่ๆไปแบบโอ้ซื้อแบบที่ดินอะไรอย่างเงี้ย มัน มันถึงจะดีกับว่าในอนาคตเราข้างหน้า ไอ้พวกเสื้อผ้าแฟชั่นเนี่ยค่อย ค่อยซื้อมันก็ได้ มันเปลี่ยนทุกปีทุกแบบเดือนอยู่แล้ว คือพวกแฟชั่นเนี่ย เพราะว่าถ้าเรามีเงินเหลือ มีเงินเก็บ มี มีครบทุกอย่างแล้วเราค่อยไปแบบ โอ้ มีแบบแฟชั่น แบบจะเอาคอลเลกชันแบบ โอ้ ทุกๆสัปดาห์ก็ได้ ถ้าเรามีแบบเหลือเฟือในบัญชีอะไรอย่างเงี้ยนะ เบลคิดอย่างนี้นะ ไม่รู้ว่า คนอื่นคิดยังไงเนาะ แต่ในความรู้สึกเบลตอนนี้เบลคิดแบบนี้ มันก็คือเปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะ แล้วเมื่อก่อนเบลไม่ได้คิดอย่างนี้นะทุกคน โอ้ มีเงินเนี่ยเบลเปย์เพื่อนกินเหล้า โอ้ แบบเสื้อฟงเสื้อผ้าแฟชั่นนี่ใส่แบบเอาของตัวเองใส่ครั้งสองครั้งแล้วก็เอาไปให้คนอื่นใส่อย่างนี้ก็มี บางทีก็ไม่ใส่เลย มันก็เก็บไว้อยู่ในตู้ แล้วตอนที่เบลจะกลับไทยนะ ป้าเบลนะบอกว่าไม่เสื้อผ้านะไม่ต้องเอามา เต็มตู้เลยที่บ้านนะ แกบอกเสื้อผ้าเบลนะ เมื่อก่อนเบลซื้อ อู้ทุกคนเบลไปตลาดทุกอาทิตย์ ไปเกือบทุกวันวันเว้นวันอย่างนี้ไปเห็นแบบมองผ่านเห็นร้านขายเสื้อผ้าอย่างนี้ไม่ได้ซื้อตลอด จะเป็นอย่างนี้ไม่ค่อยเก็บเงิน แต่พอมาอยู่อิหร่านจริงๆเหมือนเราได้มาแบบว่า เปลี่ยนความรู้สึกตัวเองแล้วเราอยู่แต่บ้านอย่างนี้ใช่ไหมได้เห็นวัฒนธรรมใหม่ๆได้เห็นการใช้ชีวิตของคนที่นี่เขาใช้ชีวิตกันยังไงกันแบบไหนเหมือนได้ปรับ mindset ตัวเองให้แบบดีขึ้นกว่าเดิมให้แบบมองอย่างรู้อนาคตตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมว่าเราต้องแบบมีลูกแล้วนะเรามีครอบครัวแล้วนะเราต้องแบบให้ลูกก่อนเราต้องปรารถนาสิ่งที่มันใหญ่กว่านี้ไม่ใช่แบบกระจิกกระจอกแต่งตัวทาลงทาลิปอันนี้แบบเขาแบบไม่ไม่ได้ใส่ใจมากคนที่นี่เขาจะแบบ เอาแบบที่ดินทองบ้านรถอย่างเงี้ยเออเขาจะซื้อแบบซื้ออวดกันแข่งกันแบบเก็บให้มันได้ก้อนใหญ่ๆแบบกินน้อยๆเก็บเยอะๆอย่างที่เบลเคยบอกที่แม่ย่าเคยสอนนั่นแหละกินน้อยๆเก็บเยอะๆให้มันได้ได้เงินก้อนใหญ่ๆก็ไปซื้อแบบบูมแบบที่ดินผืนใหญ่โอ้ว้าวคนเห็นก็จะแบบอู้เก่งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความคิดแบบนี้เลยนะคนที่นี่คือเบลเห็นนี่แหละพ่อบ้านก็เล่าให้ฟังนู่นนี่นั่นแม่ย่าก็สอนหลายอย่างเบลก็ โอ้โอ้เขาก็เป็นอย่างงี้เนาะเบลก็เลยแบบอู้จากนั้นมาก็คือคิดได้เลยทุกคนทำไมถ้าคิดได้ตั้งแต่ตอนที่แบบตัวเองเป็นวัยรุ่นเบลรวยเป็นแบบเศรษฐีนีแล้วนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็คือเราแบบเราก็แบบเริ่มต้นใหม่อีกครั้งนับหนึ่งใหม่อีกครั้งนะทุกคนประสบการณ์ที่เราสะสมมาตั้งแต่ในอดีตตั้งแต่เราเป็นวัยรุ่นนะประสบการณ์มันสอนให้เราแบบต้องแบบแข็งแกร่งขึ้นให้มากใจต้องนิ่งให้มากเวลาที่เราเห็นแฟชั่นแฟชั่นเครื่องสำอางใจเราต้องนิ่งเราต้องแบบไม่อยากไปมองมันเราต้องไม่อยากไปฟุ้งซ่านกับมันเราต้องกำเงินให้มันแน่นๆอย่าปล่อยมือเด็ดขาดเพราะว่าความหวังใหญ่ของเราก็คือที่ดินในลำดับต่อไปใช่ไหมเราก็ต้องแบบใจเราต้องนิ่งให้มันมากๆถ้าเราใจเราไม่นิ่งเราก็จะเสียไปเลยนะทุกคนเราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราหวังถ้าเราอยากจะทำงานใหญ่ใจเราต้องนิ่งอย่างที่เขาบอกเลยทุกคนนี่แหละเบลก็เลยเปลี่ยน mindset ตัวเองตั้งแต่ที่เบลมาเห็นที่ประเทศอิหร่านนี่แหละแต่ว่าความจริงที่อยู่เบลอยู่เมืองไทยเบลไม่ได้เป็นอย่างนี้นะเบลเป็นคนละคนเลยเป็นอย่างที่เบลเคยบอกเบลเป็นคนสำมะเลเทเมาเนี่ยแหละไม่ได้ค่อยคิดมากอะไรมากมายแต่พอมาอยู่ตรงนี้ก็คือเหมือนเราได้ปรับได้เปลี่ยนเหมือนได้แบบเปลี่ยนเป็นคนอีกคนหนึ่งเปลี่ยนเป็นคนใหม่อย่างนี้เนาะทุกคนเก็บให้ครอบครัวเก็บให้ลูกเป็นหลักเลยวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปที่เบลทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เบลด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ